สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องป้องป่ายสุขุสุขคนครับพี่น้องนี่ มื่อนี้เปลี่ยนน้ำอีกแล้วครับพี่น้องครับรอบที่2นะครับ เปลี่ยนน้ำรอบที่2ครับนี่เริ่มบกแล้วครับพี่น้อง ใส่ไดดูดเอานะครับพี่น้องครับ เปลี่ยนน้ำเป็นรอบที่2ครับบ่อปลาดุกจานร้อยพี่น้องครับ บ่อปลาดุกน้อยอยู่เฮือนนะครับนี่นะครับบรรยากาศ อยู่เฮือนอยู่ซ่านคือเก่าคือเดิมนี่แหละพี่น้องเอ๋ยนะครับ เตรียมเอา EM กับกากน้ำตาลมาลง นะครับพยายามมาเปลี่ยนน้ำมาใหม่นะครับพี่น้องครับ หัวอาหารเบิดไปเครื่องสอบแล้วนะครับนี่ นะครับประมาณ2อาทิตย์ละพี่น้องนะครับแต่ว่าเปลี่ยนน้ำอาทิตย์ละเทือ นะครับนี่อาทิตย์ที่2นะครับเนี่ย อาทิตย์แรกเปลี่ยนไปแล้ว อาทิตย์ที่2กำลังจะเปลี่ยนอีกนี่นะครับกำลังจะหมดบ่อ นะครับเดี๋ยวก็เปล่งน้ำใช่ไหมพี่น้องครับนี่ครับปลาดุกกับประมาณซ้ำนี่พี่น้องครับเนี่ย นะครับ น้ำขาดเบิ้งมันเลียนเลาะกันพี่น้องเลย กาว่าให้น้ำออกเบิดๆซะก่อนจังสิเปล่งน้ำใช่ไหมพี่น้องครับ ทายน้ำดูๆมันจังไงไว้เพิ่นว่า นะครับ ขอบสาก็ถือว่ากวางอยู่พี่น้องนะครับน้ำก็ขึ้นฮอดกันหมดแล้วพี่น้อง นะครับ พอเปิดน้ำบาดาลใส่เอานะครับพี่น้อง ถ้าน้ำฝนก็บ่มาจากเถื่อพี่น้องเอ้ยพุ่นนะขี้ฟ้ามีอยู่แต่ว่าฝนบ่ตก ฝนบ่ตกเป็นอาทิตย์ละพี่น้องนะครับ เห็ดหอนก็เลยเบิดแน่ละช่วงนี้นะครับพี่น้องครับ เนื่องจากว่าฝนบ่ค่อยตก นะครับแนวกินแนวอยากอาหารปลาก็เริ่มจะหดหายไปแล้วนะครับช่วงนี้นะครับ คันมีแน่กับพระปลายนะครับเมื่อนี้ก็เลย ว่างเว้นภารกิจนะครับ เวียกงานจักหน่อยก็เลยมา สูบน้ำออกจากหนองปลาดุกนะครับรอบที่2พี่น้องนะครับ อันนี้เป็นรอบที่2แล้วนะครับโอ้ใบไม้อุดตัน เป็นไดดูดครับพี่น้องไดโว ไดดูดน้ำครับพี่น้องตึ๊ดๆ กาไว้มันเบิดคักๆก่อนพี่น้องนะครับเพราะว่าน้ำเก่ามันเริ่มจากดำแล้ว เขาก็ใส่ EM น้ำเอานะครับพี่น้อง ใส่ EM ใส่กากน้ำตาล นะครับผสมลงในน้ำนะครับ เวลาเปิดน้ำก็สิขึ้นมาหอดพี่แล้วพี่น้องนะครับหอดกันพี่แล้วครับ ครับ เพื่อน้ำฝนเพื่อฝนมากเขาก็จังสิได้ จับปริมาณน้ำฝนถึกนะครับพี่น้อง นี่ อ่ะสิเบิดแล้วพี่น้อง นะครับ ปลาก็กำลังแล่นลัดหน้าลัดหลังเพิ่นตกใจว่าน้ำเบิด นะครับ โตกับประมาณซ้ำนิ้วซี่ ประมาณซ้ำนิ้วซี่จานร้อยนะครับพี่น้องนะครับ โตปลานะครับมันหยังเนาะนี่เนาะ มันนั่งเขาเมาอยู่นี่โอ้ย มาแต่ไสเนี่ย อึ้ง พี่น้องอึ้งมาแต่ไสเนี่ยอยู่ผู้เดียวโคโลอยู่ น้ำต้องใส่น้ำเบิดเพิ่นขึ้นมาเฮือใดบ่พี่น้องครับ บ่มีขี้ดินทรายให้หมุน <laughs> อึ้งมาหลีอยู่ผู้เดียว ส่วนบักหอยเชอรี่กับบักหอยจูบกะ มีประปราย พี่น้องครับ เนื่องจากว่าเอาไว้เพิ่นดูดขี้ตะเล่ กระดูดบ่เบิดปานใดดอกแต่ว่าก็ พอได้เอาไว้ นะครับเป็นระบบนิเวศ นะครับของบักหอยจูบหอยเชอรี่ นะครับไปเป็นกวนกับปลาดุกวันเถาะพี่น้องนะครับ เบิดแล้วพี่น้องบาดนี้เริ่มเบิดแล้ว ปลาขาดว่างแล้วพี่น้องบาดนี้น้ำขาดว่างปลาบืนพี่น้องนี่แหละ <laughs> ปลาบืนของแท้ครับผม อันนี้คือปลาบืนของแท้นะครับนี่ นะครับใส่กำลังงามๆครับพี่น้องซ้ำนิ้วซี่ ตัวใดใหญ่กว่าหมู่กับซ้ำนิ้วโป้ก็มีนะครับนี่ แล่นขึ้นแล่นลงอยู่นะครับนี่ จวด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 อยู่นี่ มันตกใจมันว่าน้ำเบิด มาออกันอยู่ครับพี่น้องบัดนี้เอา นะครับ ผักตบ แล้วก็ ผักโจก ผักโจกผักตบแล้วก็มีผัก กระเฉดน้ำนะครับจะลอยมาลงไว้นะครับแต่ว่าผักโจกนี่ บักหอยเชอรี่กินสิเบิดแล้วพี่น้องนะครับสิหาลงมาอีกแล้ว เนื่องจากว่าหอยเชอรี่กัดใบกัดอัน ยอดอ่อนมันเบิดแล้วนะครับพี่น้อง โอ้ยแล่นหนีน้ำเบิดแล่นสนั่นพี่น้องเอ้ย ปลาดุกน้อยปลาดุกน้อย นี่ครับ น้ำขาดว่างและแล่นสนั่นเลยพี่น้องมาเนี่ย ถ้าน้ำไม่จะเข้าก็ลูกเดี๋ยวเปียงมาให้ ปลา 2,000 ตัวพี่น้องครับ บ่อขนาดนี้ถือว่าโอเคอยู่นะครับพี่น้อง บ่อแออัดจนเกินไปนะครับ 2,000 ตัว นี่ครับนั่งเบิ่งตัวปลาน้ำจัดลอยพี่น้องครับ บรรยากาศยามมื้อแลงนี่ก็มานั่งเฝ้าอยู่นี่พี่น้องครับยามมื้อเช้าก็มานั่งเกลือปลาก่อนนะครับก่อนอาบน้ำก่อน ไปเฮ็ดเวียกก่อนไปส่งของให้พี่น้องแฟนคลับ FC เฮานะครับผู้เพิ่นสั่งของกินของอยากมาเฮ็ดหอนปลาแห้งเขียดแห้งนะครับเจียวปลาร้าสับเจียวคาเจียวแมงแข้งเจียวแมงดา นะครับ ก็มานั่งเกลือปลาซะก่อนแต่ละเช้านะครับพี่น้องยามมื้อแลงก็มานั่งเบิ่งพอได้มีแห้งหูมีแห้งตาพี่น้องครับเนาะ ช่วงนี้นะครับ อันนี้คือเกษตรน้อยๆนะครับเกษตรน้อยๆเฮ็ดเล่นๆเฮ็ด ม่วนๆเฮ็ด จริงจังบ่ได้ครับของหมู่นี้นะครับเฮาก็คันเฮาจริงจังกับมันก็คันมันหลุบมาเฮาก็สิเสียใจ เฮาก็เฮ็ดเป็นเพราะว่าเอาพอได้เบิ่งได้แยงมันนะครับพอได้กินได้อยากปันพี่ปันน้อง ครับเหลือกินจังขายเพิ่นว่านี่คือ พอเพียงเพิ่นว่านะครับ ครับปลากำลังโอ้ยตัวใหญ่พี่น้องครับตัวใหญ่ขึ้นมาแล้ว มีตัวใหญ่ตัวน้อยครับเพราะว่าปลาเป็นสองรุ่นพี่น้องนะครับ ปลาเป็นสองรุ่น เอาสิเบิดแล้ว น้ำก็พอได้หดหญ้าหดสวนหดผักนะครับนี่ ท่อน้ำก็ตันดีดีพี่น้องเพราะว่าใบไม้มันหลายนะครับ โอ้ย ใบไม้ตันมันเลยบ่เบิดจักเทื่อน้ำเบิดสาเนี่ยพี่น้อง พูดนะ มีแต่แนวตันหัวมัน นี่ เนี่ย ปีกแมงเมา หากอันพักตบหากหยังนี่ครับลงมาอุดเพิ่นก็เลยไปยากในจักหน่อยนี่ครับพี่น้อง โอ้ย น้ำไหลๆคอยบัดนี้ เอาเริ่มสิเบิดแล้วพี่น้องสิเติมน้ำละบัดนี่ โอ้ยบรรยากาศ นะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ว่าหางฝนก็บ่ตก อ้าวโอเคคันปล่อยให้เบิดหลายกว่านี้เดี๋ยวเพิ่นสิบ่มีน้ำได้เล่น นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ขึ้นโคกสนั่นแล้วครับปลาดุก <laughs> โอ้ยบืนขึ้นโคกสนั่นล่ะ ปลาบืนปลาบืน บืนหาน้ำใหม่พี่น้องพุ่นน่ะจงเจงจงเจงอยู่ครับ โตกับว่าท่านใหญ่แห้งพี่น้องครับนี่ครับนี่ โตซ้ำโปมือแน่ก็มีซ้ำนิ้วซี่แน่ก็มีนะครับพี่น้อง แต่ก็ใหญ่กว่าในก้อยละละนะครับ ลางโตก็มีน้อยอยู่ใส่น้อยน้ำก้นก็มีอยู่นะครับพี่น้อง อ่ะบ่หอยเชอรี่หอยหยังก็อยู่ในหนองนี่ครับพี่น้องครับนี่ เพราะว่าคันเราบ่เปลี่ยนน้ำมันก็น้ำดำ น้ำดำก็เฮ็ดให้ปลาน่านใหญ่ นะครับคันเราเปลี่ยนน้ำดู ปลาก็สิใหญ่ไว้นะครับนี่ครับหอยเชอรี่จะเราจับมาปล่อยไว้นะครับหอยเชอรี่หอยจูบนะครับ นะครับ โอ้ยบืนสนั่นครับพี่น้องครับผม ปลาบืนครับพี่น้องปลาบืน <laughs> มาขึ้นมาเบิ่งขึ้นมาใส่กล้องนี่ ถาน้ำไหมถาน้ำไหม เดี๋ยวเปิดน้ำใส่ไหมถาน้ำตัวนี้เบิดก่อนอีกจักหน่อยหนึง เหลือน้ำเพราะเอาเจาะจักหน่อยนะครับพี่น้องครับเพราะมันบ่ ขาดแห้ง นะครับจงน้ำไว้น้ำจักหน่อยนะครับ เพื่อน้ำสีเตรียมบ่อ โอ้ยหอยเชอรี่จุ่มนี่พี่น้องเอ้ย นี่ครับหอยเชอรี่จุ่มนี่แห้งหลายครับมากองกันอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเนี่ย แม่นเบิดครับ พอน้ำลดเห็นเบิดแล้วหอยเชอรี่ สองคู่ครับพี่น้องจะเราเอามาลง วันนี้สองคู่เลยนะครับพี่น้อง เบิดแล้วเนาะบัดนี้เนาะก็สิเบิดคักแล้ว <laughs> น้ำครับ คุณหาส่วนสนั่นเลยครับคุณ เอาโอเคพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตนะครับถอดปลั๊ก เอาอันใดขึ้นก่อนแล้วก็สิเป้งน้ำใส่ครับพี่น้องบัดนี้ คลิปนี้ขออนุญาตลงให้พี่น้องเบิ่ง นะครับอีกจักคลิปหนึ่งก็แล้วกันนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำ นะครับหนองปลาดุกใหม่ อยู่บ้านจานร้อยนะครับพี่น้องครับบ้านหลังน้อยของจานร้อยคือเก่าคือเดิมนะครับผมเอา ขออนุญาตเป่งน้ำมาใส่ก็เด้อบัดนี้เด้อ นะครับเอาสบายดีสุขุสุขคนนะพี่น้องครับผมนะครับฝากติดตามคือเก่าคือเดิมนะครับ ถ้าเบิ่งว่ามันใหญ่มากสิเป็นยังไงนะครับพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันนะครับนี่ เปลี่ยนน้ำเป็นรอบที่2แล้วนะครับ